สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เบิ่งดูค่ะภาพต่างๆ ในการแสดงอยู่ที่อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมานะคะ เบิ่งอ่า เอฟ ซี ที่มาเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ในการทดสอบเสียงเทสเสียง ขนาดบ่ทันได้แสดงจริง เอฟ ซี ยังเต็มหน้าเวทีอะยะอยู่เนาะค่ะ เบิ่งดูค่ะ พี่น้องขนาดขนาดเทสเสียงซื่อๆเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดน้องแสดงจริงๆล่ะ มันสิยืนอยู่กันตรงใดล่ะคะ นี่ก็คือ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอิง ที่ให้กำลังใจน้องๆ ทุกๆสถานการณ์ทุกๆที่ทุกๆแห่งที่น้องไปแสดงเนาะค่ะ เป็นสิ่งหนึ่งที่เฮาเห็นแล้วก็ภูมิใจนำกันกับน้องอุ๋งอิงเนาะค่ะว่าน้องสร้างปรากฏการณ์ใหม่สร้าง เอฟ ซี ไว้ได้ทุกที่ทุกแห่งที่มีการแสดงเนาะค่ะเนาะชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจเสมอๆค่ะ เดี๋ยวเบิ่งผลงานที่น้องอ่าเทสเสียงเนาะค่ะว่าเป็นจังไดสดๆใหม่ๆในการแสดงคราวนี้นะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ผ่านไปเป็นทีแล้วอันนี้ยกแรกอย่าลืมเราครับซื้อบัตรของมาได้เลยนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า นะครับเรามีการไลฟ์สดนะครับสามร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นที่หลาน
บัตรราคาร้อยเก้าสิบห้าบาทได้จ้ะพี่น้อง
ส่วนตรงนี้นะครับมีศิลปินรับเชิญน้องยูกิเป็น
โอถ้าเขาสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเลยเนาะจ้ะแล้วก็โอนเงินแล้วแจ้งสลิปเลยจ้ะตอนนี้แอดมินไลฟ์อยู่แอดมินตอบบ่ทันใดเนาะจ้ะทั้ง
สาว เรียนเชิญเชิญพี่น้องของมาสู่กันเลยนะครับตอนนี้เพียงเปิดไฟ
ทั้งทางแชททั้งทางไลฟ์เนาะจ้ะเนาะ
หันหน้าขึ้นไปข้างหลังพี่น้องหันหลังขึ้นไปข้างหน้า มองไปด้านหลังนะ ตรงนี้เราเรียกเราทำอะไรอีกเหมือนเดิมลูก
สอง
พ่อคุณพ่อบอก
โซโบทีค่ะ
โสโภทีชีวิตโอเลยครับกับผู้ให้การสนับสนุนสาวน้อยเพชรแพงร่วมเดินทาง
แม่นจ้าทักช่องที่ไลฟ์สดตอนนี้เลยเด้อจ้ะ
ไปไหนไปด้วยกันไปที่ แจกฟรีคนละหนึ่งขวดครับ
ทักทักช่องที่แอดมินไลฟ์สดอยู่ตอนนี้เลยจ้ะพี่น้องจ๋า
นั่นที่เรารอนะครับที่เรายืนอยู่ตรงนั้นนะครับตั้งแถวขอสักสองแถวครับแจกฟรีหมดแล้วหมดเลยจำนวนจำกัดครับแจกฟรีแจกฟรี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 
ร้อยเก้าสิบห้าบาทแล้วก็โอนเงินเลยเด้อจ้า
ส่วนมากพี่น้องนั่งอยู่ข้างหน้าก็ใครได้ยินหรอก ด้านหลังนะครับตรงนี้เสียงของเรานะครับตรงร่มสีแดงๆนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับเดินไปรับได้เลยนะครับเราแจกเครื่องดื่มสมฟรี โสมโอทีโสมโอทีอะไรอีก
โสมโอที
ชีวิต
โอเลย
โอเลย มีซิงค์แอลโปรตีนพร้อมด้วยวิตามิน วิตามินอะไรลูก
ที
เออรวมดีเลยเออมือนี้มาให้แง่แหละ เออได้ข้อมูลอยู่เนาะขอบคุณครับขอบคุณครับผู้ใดมาไล่ไปเว้นแต่เสียงคนน้องมือเลยนะ อุ้ยครับผมครับขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจเดินไปรับได้เลยนะครับคนละหนึ่งขวดนะครับแต่